ไล่ก็เลยเก้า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 
เอา
ว่า กันว่าฝูงกามาเถอะก็สว่าสว่า
เอา
นั่น
เอา
ยังก็หลวงตา
เก้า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 กาว่างไหนก็
กา นกกระบอกมันร้องเก้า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 แต่เช้านะ
ว่างไหนก็
โอ้
เก้าเก้าเก้า
วันนี้อีกาว่างไหนครับ
มันจะว่ากระเบ้ากระเบ้ามันไม่ออกกระเบ้าเดี๋ยวมันออกเก้าเก้าเก้า
อ๋อมันออกเก้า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 
เดี๋ยวจะลองต่อกันไปต่อกันมาอย่างนี้
สวัสดีครับสวัสดี
นี่เดียว
FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มาตาม หลวงตาจ่องนะครับในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า 7117 นะครับหลวงตาจ่อง เก้าอี้หักนะครับ
อย่าว่าตั้งใจใหญ่เลยอีฮักอยู่แล้ว
กราบนมัสการคร
กราบ
เจัริญ
บ
นมัสการครับ
พร เจริญพร
ครับ งวดบางหันกับเขาอยู่เด้หลวงตา
นี่ก็ถูกบ่ล่ะ
มันบ่หัวเลยเด้อครับ วันนี้เพิ่นถือบ่ถือ เพิ่นก็มาให้มาตามคือเก่านั่นล่ะ หลวงตาจ่อง ครับสำหรับ ในงวดนี้ครับหลวงตามีความฝันจังไดบ่ครับความฝัน
มีบ่ฝันอะไร
ฝันบ่งวดนี้
แนวทางสูตร
บ่ฝัน
มีแต่สูตรอย่างเดียวแล้วบ่
อืม
เอาแต่สูตรคำนวณเนาะ เอาสูตรคำนวณอย่างเดียว แต่สมัครแต่ มีแต่ตัวเลขที่สูตรเขาเนาะมันจะสูตรคำนวณเขา
แมน สูตร1 ชั่วโมง
เดี๋ยวให้งวดนี้ให้เราคำนวณได้ดีก่อน แต่ว่าเก้าอี้ เนี่ยหนาทวัฒน์เราคนนี้เก้าอี้
เก้าอี้น่าจะแข็งแรงอยู่เนาะ
บ่หักแท้แล้วเก้าอี้งวดนี้ หักโป๊ะ
ตอนนี้หลวงตากำลังคำนวณให้สดๆเลยแม่นบ่ค่ะ
โฟกัสขาเก้าอี้ก่อน
อันเก่าอยู่บ่ เดี๋ยวมาบ่
เราบ่ได้เอามา
เขาบ่ได้มาเด้
ไปดูก่อน
พอทำได้หรือวะ
ฮะ
ก็พอทำได้อยู่หรือวะทำสุด
ทำบ่เป็นหรอกครับ
ทำบ่เป็นแล้วหลวงตา
บ่ฮู้ว่าที่เอาตัวใดเป็นตัวใด
ถือได้ละเพิ่นห้องคักแล้ว
ว่าไหนก่อนเนาะ ว่าไหนก่อน ฮะ69ว่าติ
อุ้ยมันลองตั้งแต่ ตีหนึ่ง
นี่
มันก็เลย แล้วกับตัวไหนตัวไหนมันลองไล่ก็เลยเก้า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 
เอา
ว่า กันว่าฝูงกามาเถอะก็สว่าส สว่า
เอา
นั่น
ยังก็หลวงตา
เก้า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 กาวางไหนก็
กา นกกระบอกมันร้องเก้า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 แต่เช้านะ
วางไหนก็
โอ้
เก้าเก้าเก้า
วันนี้อีกาวางไหนครับ
มันจะว่ากระเบ้ากระเบ้ามันไม่ออกกระเบ้าเดี๋ยวมันออกเก้าเก้าเก้า
อ๋อมันออกเก้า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 
เดี๋ยวจะลองต่อกันไปต่อกันมาอย่างนี้ ทีนี้เจ้ากามาตอนเช้ามาก็สว่าสว่า
อีกา
เออ
อีกาบินมาสวาสวา
เออ
สว่าสว่า
แต่ก็ไอ้เป็นแนวดีๆแต่ต้อง
อีกามันบอกนกกาเบ้าตัว
อืม
สวาเก้าเก้า
ท้องปวดแขนติ
ใกล้จะคลอดแล้วเต้
จักแล้ว
ใกล้จะคลอดแล้วบ่
ก็จะขอยัง
บ่ทันหู
ใกล้จะอื้อฮือหรือยัง
ยัง
ส่งเสียงบอกก็ได้ จะคือ
นั่นเด้
เสียงยังมั้ง นั่น
ให้
จะให้เลยเหรอ
สามตัวคลอดแล้วบ่ครับสามตัวคลอดแล้วบ่ สองตัวเพิ่น
สองโต้
สองตัว
สองตัวกับสองตัว
สองตัวก็สองตัว
ว่า
เอาแล้วนะครับ
เอาใจเย็นๆเด้อพี่น้อง
คลอดมาแล้ว
หาฟังยิงฮือเลยพี่น้อง
นวล ได้แล้วล่ะ
สามตัวมีสี่ชุด แม่นมาครับที่เห็นอยู่นั่น สองตัว นั่น สองตัวล่างสองตัวบน
ช่วงห้อง
สองตัวล่างสองตัวบน แต่บางทีอือฮือตัวใด เอาเบิ่งพี่น้องเลยรุ่นกันน้ำกัน โอ้ รุ่นจนท้องห้อง
ท้องห้องแล้ว
คอนเทนต์บ่
อึด อึด อึด
เอ๊ะได้ละบาท
อึดตัวนี้บ่ครับตัวอื้อเฮือ
<laughs> ยักษ์ตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้แล้ววะเอา จดจ่ออยู่ มาทำเขียน สี่ โอน โอน ผมกลมพร้อม สองโต้ป่ะครับ อ้าวเรียบร้อย
สองตัวสองหาง
อ้าว สามตัวไม่อยู่ สี่หางมาครับ
อันนี้เด้อ
โอ้จุย
นี่
ไหน
ตัวหมูสามตัว
สามตัวไม่ตัวเลยนะ
190 201
227
278
278 สองตัว49กับ90อ่ะ
แค่นั้นเอาเขียนไหมตัวแดงแดง
ให้เพิ่นเขียน หลวงตาจ่อง กับสูตรคำนวณ สามสูตร รวมพลัง
สองตัวมี49กับ90
สองตัว
9 9 90
ขีด
9 90
พอหมด ถือว่าหลวงตา
ถือตัวเขียนเลย
ถือแค่เนาะ
เขียนเราต้องถือ
เดี๋ยวต้องถือ
เด็กอย่างน้อย
90
เลขเก้าทีนี่
90
เลขเก้า
เก้าที่เป็นยังครับมันบ่แม่นบ่เขียนบ่ถือ
เลขเก้ามันจ่อมาสั่นพนเนาะ
เมงแยง
190 227 201
มันแย่พูด
มันเสีย
278
ตัวเน้นตัวใด
49 90
สามตัว
สามตัว
สามตัวนะ
ค่ะหลวงตาเน้นให้ตัวใดค่ะ เห็นไหมคะ
วงกลมนะครับ
ตัวนี้
190ค่ะ
227นี่มัน
190
หลวงตาถือไว้ให้นะครับ
190เนาะค่ะ
เอาบาทนี่เบิ่งเอา
เพราะว่าศูนย์มันมาอยู่
ศูนย์ยังติดอยู่บ่ครับงวดนี้
ศูนย์ติด2 4 2 0 3 ตัวนี้
190
190 227 201 278
จะไปซื้อแต่สาม
49กับ
สองตัว
90
สามตัว
ตัดสองตัวนั่นเนาะค่ะ
ตัดได้ เจ้าพวกเขาซื้อเขาฉลาดอยู่แล้ว
49กับ90
บางทีเขาฝันแล้วเขามาดูอันนี้มันกับเขากันนี่
เบอร์โทรหลวงตาเด้อบ่แม่นเบอร์โทรแอดมินเด้อนี่มีหยังถ้าอยาก ทำบุญอยากโทรหาหลวงตาก็ 0637196787 ส่วนตัวเลขก็มี
เรื่อง
สามตัวนี่สี่หาง190แล้วก็ 201 แล้วก็ 227 278 สองตัวกับมี 49 กับ 90 หลวงตาเน้นให้ตัวขีดเส้นใต้สีแดงนะครับ 190 กับ 49 อ่ะ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งนะครับ ตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 หลวงตาจ่อง งวดที่ 10 กว่าเราได้เนาะหลวงตาเนาะ
จักแล้ว ไม่นับ
เขียวมาสุดท้าย